สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของโลกนะครับว่าสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ในเรื่องเป็นความเป็นปกติของโลกนะครับ ว่าโลกจะเข้าสู่สภาวะสงบสุขและก็ปกติได้อย่างไรก็คือ เราได้อ่านพบได้เจอตอนในสุดท้ายว่าโลกจะปกติสุขได้นั้นใจของมนุษย์ก็ต้องปกติก่อนนะครับครับ แล้วก็มีสิ่งใดที่ทำให้ใจของมนุษย์ปกติได้ สิ่งนั้นก็จะทำให้โลกปกติอยู่และสงบสุขได้นะครับครับ ในวันนี้เราจะมาต่อกันถึงเรื่องตัวตนนะครับครับ ตัวตนหรือรูปกายของเรานี้นะครับ เอ่ออันที่มองเห็นสัมผัสได้ได้ยินเสียงหรือสามารถสูดดูดกลิ่นลิ้มรสและมีปฏิกิริยาทางจิตนะครับล้วนแต่ไม่น่าอภิรมย์ แขนขาศีรษะที่ยื่นออกไปทั้งห้าส่วน เหมือนดั่งกองทุกข์ทั้งห้ากอง และเหตุแห่งการเกิดทุกข์ทั้งห้าเมื่อ เหมือนหนึ่งดั่งกองทุกข์ห้ากอง และเหตุแห่งการเกิดทุกข์ทั้งห้านะครับ เมื่อตัดส่วนทั้งห้าทิ้งไปเสีย ส่วนกายที่เหลือก็มีอันมีน้ำหนักมากที่สุดนั้น เปรียบเสมือนถังของ ที่มีรูอยู่ระบายออกนะครับ อยู่สองท่อ ท่อหนึ่งระบายน้ำเสีย อีกท่อหนึ่งก็ระบายกากอาหารที่มีกลิ่นเน่าเหม็น อ่ามีท่อนำขยะเข้าสู่ ถังอยู่เจ็ดท่อนะครับ อันได้แก่ตาสองข้าง หูสองข้าง จมูกสองข้างนะครับ จมูกสองข้าง แล้วก็ลิ้นหนึ่งลิ้น เมื่อขยะที่เน่าเหม็นนะครับ หลุดพ้นออกจากท่อจึงมีชื่อว่าขี้นะครับ ครับนั่นคือที่มาของขี้นะครับ ครับ ความจริงขี้ถูกขังอยู่ภายในถังขยะตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเมื่อยังไม่พ้นจากรูระบายก็ไม่มีใครรังเกียจ ลองพิจารณาดูเถิดนะครับ ว่าขี้นั้นเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็อาหารที่กินเข้าไปกับขี้ที่ออกมาเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ต่างกรรมต่างวาระใช่หรือไม่ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ที่เรากินเข้าไปก็กลายเป็นขี้ออกมานะครับครับ คืออาหารอันเดียวกันหรือเปล่านะครับ สังเกตดูนะครับ ส่วนกายที่เหลือนี้คือถังบรรจุขี้นี่เอง ตรงไหนที่น่าพิสมัยก็ไม่มี ความจริงถังบรรจุขี้ในนี่แหละนะครับ ที่เป็น ที่รวมแห่งกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ด้วยเปรียบเสมือนเครื่องรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง อันกระทบเข้ามา หรือผ่านออกไปและขังอยู่นะครับ ถังบรรจุขี้ที่แสนสกปรก เมื่อไม่ได้รับการดูแลรักษาความสะอาดนะครับ ก็ขี้ก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ความเน่าเหม็นก็จะฟุ้งกระจายไปทั่ว ตักขี้ออกจากจากถังบ้าง ความเน่าเหม็นก็ลดน้อยลง ปริมาณขี้ก็น้อยลง เมื่อกินอาหารเข้าไปใหม่ทุกวัน ขี้ก็จะเพิ่มขึ้นทุกวัน เปรียบเสมือนว่าการกินคือการกลืนทุกข์เข้าไปทั้งสะสมนะครับ เมื่อละถ่ายออกบ้างทุกข์ก็น้อยลงหรือคงเดิมนะครับ เมื่อกินอาหารให้น้อยลง ขี้ก็น้อยลง ทุกข์ก็น้อยลง การเพิ่มการถ่ายให้มากขึ้น ขี้ก็จะเหลือน้อยลง สร้างทุกข์ให้น้อยลง ขับถ่ายทุกข์ให้มากขึ้น ทุกข์ก็จะน้อยลงน้อยลงทุกวันจนในที่สุดก็หมดทุกข์ เมื่อหมดทุกข์และไม่หาทุกข์มาสะสมอีก จึงไม่มีทุกข์เหลืออยู่ ในทางปฏิบัติคนเราก็ต้องกินอาหารทุกวัน เปรียบเสมือนการสร้างทุกข์ที่สร้างทุกวัน ดังนั้นคนเราจึงต้องพยายามที่จะถ่ายทุกข์อยู่ทุกวัน เพื่อให้ทุกข์เหลือน้อยที่สุด จนในที่สุดถังบรรจุขี้ก็ว่างเปล่า ไม่มีขี้บรรจุอยู่ ไม่มีทุกข์ปรากฏให้เห็น ทุกขเวทนาร้อยแปด อันเนื่องจากอายตนะภายในหกประการ ทำปฏิกิริยากับภายนอกอายตนะภายนอกหกประการ เกิดเป็นทุกขเวทนาต่างๆถึงร้อยแปดจบ มีอานิสงส์ที่ที่จริงแล้วอานิสงส์นี้ไม่ได้เกิดจากการสวด แต่เกิดจากการละทุกขเวทนาออกไปทีละภาวะ จนครบร้อยแปดภาวะ ก็จะละได้ทั้งสิ้น การละทุกขเวทนาทั้งร้อยแปดนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วครู่เดียวก็ตาม แต่ก็ทำให้ผู้ละสิ้นทุกขเวทนาได้ในเวลาต่อมานั้นๆ เกิดพบภาวะความสุขที่ต้องการนะครับครับ ทุกสองทางคือทุกทางกายและทุกทางใจ ทุกทางกายนั้นเกิดจากหกส่วนอันได้แก่ แขนสองข้าง ขาสองข้าง ศีรษะหนึ่งอันและลิ้นหนึ่งอันนะครับ ทุกทางใจนั้นเกิดจากหกส่วนอันได้แก่ ตาสองข้าง หูสองข้าง จมูกสองรู ตัวรับรู้ทุกขเวทนาทางกายหรือหรือกาย หรือที่เรียกว่าตัวรับรู้ เรียกว่าตัวนะครับ ตัวรับรู้ทางกาย หรือกายที่เราเรียกว่าตัวนะครับ ตัวนี้ย้ำนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวรับรู้ทางทุกทางใจคือใจ หรือที่เราเรียกว่าตนนะครับ กายกับใจรับรู้สัมพันธ์กันนะครับ จึงเกิดเป็นตัวแล้วก็ตนขึ้นนะครับ เป็นตัวตนขึ้นครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของอ่าตัวกับตนนะครับ ที่จะเป็นตัวรับรู้เรื่องต่างๆของเราในปัจจุบันและก็ในอนาคตต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราจะพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันไปอีกว่าตัวกับตนนั้นหลังจากเกิดมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ